สวัสดีครับ นะเวลาที่ก่อนสวัสดีเมื่อกี้ก็ให้เบิ่งสีทองครับเนาะ อาการสีทองก็ บ่ทันคลอดอยู่ครับนะ แต่มันนี่มีอาการแบบยกหางแหน่ แล้วท้องเพิ่นก็บ่ใหญ่ไปแล้วก็ แอดมินก็สงสัยอยู่ครับว่า จะมี ข่าวบ่ดีบ่เพิ่นแท้งเพิ่นหยังบ่ครับเนาะเพราะว่า มัน มี น้ำ เมือกเพิ่นออกมาตอนเพิ่นเอามูลออกเนาะมันจะเป็น คือจั่งทรงเน่าครับหรือว่าปากมดลูกเพิ่นติดเชื้อก็บ่ฮู้ครับนะ เหตุการณ์นี้ก็จังติดตามเบิ่งกันต่อไปครับเนาะต้องเพิ่นแวบลงนำ เนี่ยเตี้ยยะ มันเน่าเลย แท้งแล้ว ฮะ ใหญ่แล้ว เลยกำหนดออกเลย ประมาณ7 เดือนนี่แหละมึงส่ง 7-8 เดือนพุ่นแล้ว ที่มันทันได้ออก อันนี้ครับ จะมี เมือกออกครับ นี่ครับ เป็นเน่าๆครับนี่ อาจจะน่าเกลียดนะครับเนาะ นี่ครับ โอกาส แทบสิ 80% แล้วครับเนาะแอดมินมั่นใจแล้วครับเนาะท้องเพิ่นแฟบลงน้ำแล้วก็ มี หน้าเมือกเน่าๆเพิ่นก็ห้องนะครับ แสดงว่า แม่สีทองเฮาพลาดครับบ่ได้ครับ นะครับออกมาเรื่อยๆครับนั่น เป็นลักษณะ พลาดครับอาจจะเกี่ยวกับ แอดมิน นั่นครับนะครับ ออกมาครับนั่น เกี่ยวกับตอนไปเฮ็ดข้าวเพิ่นครับนั่นครับออกมาทีละน้อยครับ นะครับ เน่าออกมาแล้วครับ ก็เสียดายครับเนาะ รอมาตั้งโดน ผสมกับ900ไป แต่ว่า สิบ่ออกแล้วครับเบิ่งลักษณะแล้ว ออกมาก็เป็นเน่า ครับ นี่อาการครับ ครับเน่ามาในท้องนะครับ ฮ้องครับ เพิ่นก็น่าจะฮู้โตเพิ่นดีครับ นะครับ อาการครับ น่าจะเสียลูกเพิ่นไปครับ มันฮ้องหาลูกครับ บ่ได้หยังครับ เอาเปลี่ยนบรรยากาศครับ นี่ของพ่อใหญ่ปีนเกี่ยวแล้ว เกี่ยวมื้อเช้าของมื้อวานก็บ่แน่ใจครับนะ โอ้ เลี้ยงงัวบักอย่างหลายเลยบาด อย่าจื่อครับ ผู้ใดก็มานี่หมดครับ โห งัวเลยครับมื้อนี้ เกี่ยวออกใหม่อะ ผู้ใดก็พร้อมมานี่เลยครับนะ มาพ้อกันเลยบาดนี้ ชุดใหญ่ครับมื้อนี้ ของแอดก็เรียบร้อยครับ ไปอาดลาดครับ น่าจะได้แล้วครับนะ ทำใจนะครับนะ เป็นการดูแลการบกพร่องครับ บกพร่องที่ไปเฮ็ดเข้าเพิ่นมั้งครับ อาจจะมีส่วนนะครับนะ ตามที่แอดมินสังเกต อย่างที่เคยบอกมาในคลิปก่อนๆ ที่เคยบอกครับว่า ไปมัดเข้าเพิ่นใหม่แล้ว เพิ่นไปกระแทกด้านข้างนะครับ ด้านข้างที่มีลูกเพิ่นอาจจะเป็นเหตุการณ์นั้นครับนะ เฮ็ดให้เพิ่นแท้งได้นะ ก็เป็นความสะเพร่าของแอดมินเองนะครับเนาะ อันนี้ก็ต้องระวังนะครับนะ ฝากไว้งัวท้องนี่ต้องดูแลเป็นอย่างดีนะครับ ต้องศึกษานะ มันอันตรายครับนะ น่าจะเกี่ยวมื้อเช้านี่ก็เป็นไปได้ครับนะ อาจจะเกี่ยวมื้อเช้าครับ นี่ก็มาทุกคอกครับ นี่ก็รวมๆ หลายคอกครับ อาจจะ 10 คอก อาจจะถึงเกือบถึง 10 คอกครับนะ ต้องไปนับเบิ่งครับนะ อันนี้มาโฮมกันเลยครับ เกี่ยวข้าวใหม่ต้องโฮมกันแน่ครับมื้อนี้ บ่ รอหาดก็บ่มีหยังบ่เป็นตาห่วงหรอกครับ ปล่อยมาได้เลยครับเนาะ ก็ถ้าอยู่สะพาน เพราะว่าเพิ่นข้ามน้ำไปหาข้าวอีกก่อน เพราะว่าอยู่นี่ก็งัวข้ามน้ำได้เกือบทุกคอกครับ ต้องดูแลกันอย่างดีครับ เพราะย้านเพิ่นข้ามน้ำไปกินข้าวเพิ่นอีกฝั่งหนึ่งครับเนาะ ทางโน้นพุ้นละ อันนี้ก็พ่อเตี้ยครับ พ่อเตี้ยครับ นำทีมงัวขาวครับ พุ้น ขาวงอๆ ครับ ลูกๆ กันหลานครับ ของพ่อเตี้ยนี่ขาดอีกสองครับเนาะ ปีนี้น่าจะประสบความสำเร็จครับเนาะ ขาดอีกสองเนี่ยได้ลุ้นอยู่ครับ ได้สามแล้ว ของแอดพอจะได้หนึ่งครับเนาะ นี่มีตัวผู้ตัวหนึ่งนะครับ แอดนี่ปีนี้ก็สีทองเนี่ยจะ แทงเรียบร้อยครับเนาะการันตีแล้วครับเนาะ 80% ครับ มันจะเรียบร้อยไปแล้วก็จะเหลือลูกเพิ่นออกมาครับเนาะกับลกเพิ่นลกเพิ่นข้างพอ จะให้มื้อแลงอาจจะให้หมอมาเบิ่งครับนะ ว่าเฮ็ดจั่งใด เดี๋ยวปรึกษาหมออีกรอบหนึ่งก่อนครับเนาะ รอเบิ่งอาการเพิ่นไปนำ นี่ก็ของแอดมินครับนะ ปีนี้ผลผลิตของแอดมินเองก็ ขาดไปหนึ่งแล้วครับนะ เปอร์เซ็นต์สูงครับเปอร์เซ็นต์สูงขาดไปหนึ่งแล้ว อันนี้ก็เห็นว่าพอบ่มีเขาแล้วก็ บ่ค่อยอยู่หรอกครับก็กินไปจั่งซั้นล่ะครับ ปัญหาก็ คือเก่าครับ นี่ของพ่อเดชพ่อเดชหนึ่งตัวพ่อเดชก็ได้สองแล้วนะครับพ่อเดชเนาะปีนี้ ตัวเมียครับเพศแม่หมดแล้วก็นี่ของแม่พันธุ์ครับแม่พันธุ์ท่านปีนี้ท่านออกมาครับเนาะ ปีที่แล้วน่าจะ6ครับ6หรือ7เนาะ6ครับ นะ ปีนี้บ่ทันมี พ่อเดชพ่อเดชนี่ก็พ่อเดชครับ แล้วพ่อทรายอยู่พุ่นครับไกลๆพุ่นครับเนาะพ่อทรายก็แท้งคือกันครับเนาะ ปีนี้งัวแท้งหลายครับมีเหตุปัจจัยหลายอย่างครับก็ของแอดมินก็ เรียบร้อยแล้วครับนะปัจจัยแอดมินบ่ออกก็ ครับเบิ่งแม่สีทองเฮาไปแล้วครับ ออกมาเรื่อยๆ อันนี้ก็ของแม่ติ๊กครับนะ ปีนี้ ถือว่าปีนี้ก็ได้มา1หรือ2ครับ1ครับนะนี่1 2ครับน่าจะ2ครับนะเห็นนี่1แล้วก็อีกตัวหนึ่งพูดครับไกลๆ1หรือ2เนี่ยแอดมินก็บ่แน่ใจครับเนาะเพิ่นก็ขายไปนำ ของ แม่หลับครับ แม่หลับแม่ติ๊กผสมกัน แม่ติ๊ก ของพ่อเดชตัวน้อยครับ พ่อเดชตัวน้อยครับของแม่ติ๊ก แม่ติ๊กพ่อทรายนี่ก็ของแม่พันธุ์ วันนี้ก็เลี้ยงสำบายครับสิอยู่ดีปานใดฮะ บ่มีเขาแล้วเป็นจังไดครับบ่มีเขาแล้วสิพากันกินดีส่ำใด ครับ บ่ปานนั้นล่ะครับนะ ทุกท่านที่ติดตามสีทองก็ เนาะครับต้องทำใจครับสีทองเรียบร้อยแล้วครับเนาะ การันตีได้แล้วครับเนาะ ท้องมันแวบลงหลายครับเนาะแล้วก็ลูกเพิ่นก็บ่ออก เลยเป็นอาทิตย์ครับ ได้ก็บ่คลอดแล้วครับนะ แทงไปแล้ว นะครับ พ่อบ่มีเข่าแล้วก็ บ่อยู่แล้วครับนั่น อยากแล่นลงเข่าครับแต่พอบ่มีเข่าแล้วก็ย่างครับ วันซ่าวันซ่าหนีครับเนี่ยหน้าถ้าพอปีนครับนะ นะของผสมก็มีครับ ผมก็มา แม่ตีครับปีนี้ครับผลงานปีนี้ ไข่ตั้งเมื่อวานตัวเมื่อเช้าก็เช้าตัว
ไข่เขาถ้วยเขาสีจ้าขายหน่วย
ซักเสื้อผ้าอยู่ครับ
ว่าจะซาจะซากันซาคือจอหัวน้ำกันเนาะ
บ่ไดีซีเรียสครับ บ่ตื่นเต้นเพื่องหน่อยๆ มาเรียบร้อยแล้วงัว
มื้อนั้นคือบ่เห็นคือมัน
นี่มาครับนี่ ทีมงานเฮามื้อนี้ เต็มที่ครับ
นั่นดิบ่แม่นบ่นี่
ก็อยู่นั่นตัวงัวยางอยู่เทิงกันแหม
งัวหน้านะ
แม่น มันไปโลดพุ่น นี่ไปใส่น้ำหลายบัดนี้
มันบ่ไปดอก
โอ้สวนหญ้าให้มันเข้าโลด
บอกมันแล้วมึงบ่ร้อนดีงัวกูกินอยู่สวนกัน
เดี๋ยวการในแล้วถ้าจะเกิดแต่ว่าถ้าสีคือสิบ่ปานใดดอกสวนแต่ว่าถ้า
เขาเมียแล้ว
เดี๋ยวการแน่เม่นนะ
เอ้ยของของอาจารย์ ของอื่นไปขายของเขามีเอาใหม่ไปขาย10 กว่าลำ ก็ได้300เขาตั้งใจเถอะอยู่นี่ แต่ละใหม่ไปขาย
ครับมื้อนี้เฮามาถึงทินแล้วครับนะ อันนี้ก็ มาจักขอก1 2 3 4 5 6 7 8 3 4 5 6 7 8พอเดชไปใส่8ขอกครับมื้อนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเข้ามารับชมครับนะมื้อนี้ก็ สูญเสียครับนะน่าจะสูญเสียแหละ ขอบคุณครับสวัสดีครับผม